ทุกคนดูนี่ Metaverse โลกเสมือน หรือจักรวาลนฤมิตก็แล้วแต่จะเรียกกันเลย เอาเป็นว่าเรื่องนี้ยังเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจ และก็มีพื้นที่ให้สร้างสรรค์ได้อีกเยอะเลยนะ วันนี้แบไต๋เราพาชมเลยนะ Metaverse Concept ใหม่โดย MQDC หรือบริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัด ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำ เขาเปิดตัวโครงการนี้เลย MQDC Idyllias โครงการ Metaverse แห่งแรกที่เชื่อมโยงโลกจริงกับโลกเสมือนเข้าด้วยกันได้ โอ้ จะเป็นยังไงตามผมไปแบไต๋กันเลย ในงานนี้คุณวิสิตมาลัยศิริรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร MQDC เขาออกมาเล่าเองเลยว่า MQDC Idyllias เป็นโครงการ Metaverse ที่พัฒนาร่วมกับ partner อย่าง Translucia Metaverse ที่ก่อตั้งมาโดยบริษัท ที แอนด์ บี Media Global ประเทศไทยจำกัด ซึ่งแบไต๋เราก็เคยสรุปรายละเอียดไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ใน MQDC Idyllias ครั้งนี้จะเป็นการเปิดพื้นที่แห่งความเป็นไปได้ใหม่ๆ ภายใต้คอนเซปต์ Metaverse ผมไม่ได้พูดเพี้ยนไปนะ เมตตาจริงๆ ความเมตตาในภาษาไทยนี่แหละครับ เขาใช้ความหมายดีๆ มาสร้างโลกเสมือนแห่งความปรารถนาดีนี้ ซึ่ง Metaverse ก็จะเป็นภาพแทนของยุค Internet of Place หรือยุคของเว็บ สามจุดศูนย์ ได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็เป็นแหล่งรวมในการใช้เทคโนโลยีทั้ง เอ ไอ เอ อาร์ แล้วก็ วี อาร์ มาสร้างประสบการณ์เพื่อเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น ในโลก MQDC Idyllias นี้ก็ยังเป็นการต่อยอด Virtual Real Estate ก็คือการพัฒนาที่อยู่อาศัยที่จะไม่ได้หยุดแค่ในโลกจริง แต่จะต่อยอดไปยังโลกเสมือนได้ด้วย อย่างโครงการแรกของ MQDC Idyllias ที่เกิดขึ้นแล้วก็คือโครงการ The Forestier ไงครับ ซึ่งก็เป็นการพัฒนาที่อยู่อาศัยที่มีความเพียบพร้อมที่สุด สมเป็น Smart Living เลยล่ะครับ นอกจากนี้การสร้าง MQDC Idyllias ยังเป็นการต่อยอดความบันเทิงด้วยระบบ Reward ทุกคนฟังแล้วน่าสนุกขึ้นไหม ถ้าเราสามารถจะใช้สิทธิประโยชน์ในโลกจริงกับโลกเสมือนได้พร้อมกัน นี่แหละ Metaverse นี่ และทำให้การเรียนรู้สนุกขึ้นด้วยนะ เพราะการถ่ายทอดข้อมูลเป็นสามมิติมากขึ้น ทำให้มองโลกได้กว้างขึ้นกว่าเดิม การพัฒนาโครงการ Metaverse นี้ตอกย้ำถึงความแตกต่างเลยว่า MQDC ไม่ได้เป็นเพียงนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ แต่ยังเป็นผู้นำความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อมายกมาตรฐานความเป็นอยู่ของทุกชีวิต และสังคมให้ดีขึ้นมาได้ในทุกมิติ พบความน่าตื่นเต้นของ MQDC Idyllias ได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอดีเลียส ดอท คอม ลงลิงก์ไว้ให้แล้วกดจากลิงก์ใต้คลิปนี้เลย ทั้งหมดที่เล่ามาจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการและเต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้แล้ว เอ้าลุยไปสำรวจและจับจองพื้นที่กันก่อนเลย